มีโอกาสได้ไป ที่วัดภูผาดัก ก็พอไปถึงข้างบนแล้ว ไปถึงพระลานหิน มันเหมือนกับเป็น พระลานหินที่เป็นที่ฟังธรรม ไปถึงก็ไปกราบไหว้พระธาตุก่อน พระธาตุที่เคยไปกราบไหว้เมื่อ10 ปีที่แล้ว ไปกราบไหว้พระธาตุท่านบูรณะขึ้นมาใหม่ พอนั่งหลับตา ใจรวมได้เร็ว คือ สถานที่ที่เก่าที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เวลา นั่งหลับตาแล้วจะมีความสุข ใจรวมได้เร็ว แล้วก็ใจมีความสุข สงบแล้วก็ร่มรื่นถึงอากาศตอนนั้นบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย เหมือนกับจะร้อนนะ แต่ว่าข้างบน มีลม มีลมอยู่ตลอดเวลา ใจมันเย็น ใจเย็น คือมีความสุข อยู่บนบริเวณนั้นนะ เดินไปที่ไหนก็มีความสุข นั่ง พอได้นั่งปั๊บเนี่ย ไม่อยากจะลุกนะ ก็คือนั่งแล้วก็นั่งบนพลานหินธรรมดาเนี่ย ใต้ต้นไม้ นั่งแล้วใจรวมดีมาก นะ มีความสุข คือสถานที่ที่เป็นที่ปฏิบัติที่มี เป็นวัดเก่า พอนั่งหลับตา แค่ที่แรกก็ว่าจะนั่งหลับตาถ่ายภาพเฉยๆ แต่พอนั่งแล้วมีความสุขก็เลยนั่งยาว นั่ง เหมือนกับไปเติมพลังความสุข ความสงบ จากสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ คือเดินไปตรงไหนก็ บริเวณนั้นก็ เป็นพลานหินที่ ไม่กว้างเท่าไหร่นะ ประมาณ 4-5 ไร่ แล้วรอบๆเป็นหน้าผาหมดนะ ก็ทางขึ้นก็มีแค่ทางเดียวที่ตรงที่รถวิ่งขึ้นได้ นอกนั้นเป็นหน้าผาหมดเลย หน้าผารอบๆ พยายามจะเดินหา หน้าผาตรงที่ว่า มีถ้ำใหญ่ ที่มีพระท่าน นั่งปฏิบัติถึง 80 รูปนะที่หลวงปู่ วัดภูนกกระบาท่านเล่าให้ฟัง